ครั้งนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อ๋ออันนั้นถอยหลังอันนั้นถอยหลัง ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวานะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นกระเช้า นี่ครับผม ขึ้นกระเช้านะฮะ วัดถ้ำเสือนะครับ เนี่ยภายนอก จะเป็นอย่างนี้ ภายนอกเป็นอย่างนี้อ๋ออันนั้นถอยหลังอันนั้นถอยหลัง ไม่คนเลยนะครับมีคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเปิดคลิปกันครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เอาเรื่องเลย สวัสดีครับพบกับ ridetwothailand นะครับ ครั้งนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็อยู่ หลัง องค์พระพุทธรูปใหญ่นะครับ ด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อประมาณสักเป็น10 ปีแล้วนะฮะก็ เราก็จะมาที่วัดนี้บ่อยๆกันนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ เราก็จะมานอนที่เขื่อนศรีอะไรอย่างเงี้ยมาเข้า จังหวัดกาญนะครับ เราก็จะมาไหว้วัดถ้ำเสือกันนะครับ ก็จะมาเดินกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็จะเมื่อก่อนคือจะไม่มีร้านเลยนะครับ ไม่มีร้านค้าร้านอาหาร คาเฟ่ไม่มีอยู่บ้านคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการ กี่ปีที่ผ่านมานะก็จะมีการ บูมเรื่อง ร้านอาหารด้านหลังร้านของเขาก็จะเป็น วัดถ้ำเสือแห่งนี้นะครับ ก็จะมุมมองก็จะสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปชมกันต่อนะครับ ตอนนี้เดินทะลุมาหน้าวัดนะครับ ทางด้านหน้าวัดก็จะเห็น แม่น้ำนะครับ ทางหน้าวัดนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่ไหลลงมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ด้านท้ายๆเขื่อนหน่อยก็จะมีเขื่อนแม่กลองนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็ลง บันได วัดถ้ำเสือนะครับ ตอนขามาเรานั่งรถ กระเช้าขึ้นมานะครับ ราคา10 บาทนะครับ ต่อเที่ยวนะครับ ขาลงเราก็เดินลงนะครับก็ทางบันไดก็เป็นชันเหมือนกันนะฮะ นะครับเนี่ย ครับผมก็ลงมาจากวัดถ้ำเสือแล้วนะครับผม ทางด้านลานจอดรถนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านขายของฝากนะครับ ที่ปัญหาเลยนะครับผมถ้าสนใจ เข้ามาก็ได้นะครับ ที่วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองกาญนะครับ แวะง่ายนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับกับ ridetwothailand นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ